สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรกะสิพามาเฮ็ดแปลงปลูกกระเทียมเด้อค่ะ เจ้าเบิ่งสภาพขี้ตมเละตุ้มเป๊ะค่ะ บ่มีเวลาเฮ็ดสวนเลยค่ะ ปีนี้ คิดว่าเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใดค่ะ ฝนตกแฮงหลายค่ะ มื้อคืนนี้หิมะตก พอเช้ามามันก็เลยหิมะละลาย น้ำเลยหลายค่ะ ตกมาตลอดเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้เฮามาเตรียมแปลงกันค่ะ แล้วก็มาเบิ่งขั้นตอนการปลูกต่อไป สิปลูกกระเทียมข้ามหน้าวินเตอร์ หรือว่าหน้าหนาวนั่นเองค่ะ แล้วก็พอปีที่แล้วทดลองปลูกแล้ว เหลือพอกินค่ะ เบิ่งค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด เจอกันค่ะ เจอกัน ลุยไปนำกันเลยค่ะ
จากเตรียมแปลงแล้ว เพชรก็ใช้การปลูก ปลูกของเพชรพิสดารขนาดใดค่ะ บ่มีเวลาเสียบทีละกีบ ทีละกีบเด้อค่ะ ฮู้อยู่บ่ค่ะ เพชรใช้วิธีใด เพชรหว่านไปให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเอาดินกลบค่ะ พอหลังจากเอาดินกลบแล้ว เพชรก็ต้องฟ้าวแล่นขึ้นไปเวทีในการนั่งไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อ พอหลังจากนั้นแล้ว อาทิตย์หนึ่งต่อมาค่ะ เพชรเฮ็ดหยังฮู้บ่ค่ะ มาเบิ่งเลยค่ะ ว่าเพชรสิจัดการจั่งใด นี่ก็คือสองแปลงนี่ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ เพชรก็จัดการกวาดใบไม้ที่เคยถิ่มไว้แถวบ้านนะคะ กวาดไอ้กองถิ่มๆๆๆไว้แถวหมู่บ้านแม่นบ่คะ ข้อยก็ฮู้จักเก็บใส่ถุงตั๊ว เก็บใส่ถุงมาแล้ว เฮาสิบ่ถิ่มมันซื่อๆเด้อค่ะเด้อ มาปกแปลงของกระเทียมไว้เด้อค่ะเด้อ มื้อนั้นก็เลยได้ประโยชน์ค่ะ เบิ่ง คันแม่นปลูกช้ากว่านั้น หิมะมาแบบนี้ ที่ขาวๆบ่แม่นเกลือเด้อ มันคือหิมะ หิมะ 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 ขาวจูนพูนค่ะ มื้อนี้ขุดดินบ่ได้ แข็ง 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 แข็งค่ะ วันก่อนนี่เละตุ้มเป๊ะ มื้อนี้แข็งเกอเดอ ก็ใช้วิธีการกลบด้วยใบไม้ จากนั้นแล้วก็แล่นตาสวดไปขึ้นเวทีติล่ะ กว่าจะแล้วแต่ละมื้อแต่ละเว็นค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ ชีวิตมาดามอยู่นอร์เวย์ก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ชีวิตเร่งรีบ วันธรรมดา วันธรรมดาก็เฮ็ดงานค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็อยากมีงานอดิเรกเฮ็ด ไปเที่ยวแหน่ เฮ็ดสวนแหน่ ทำความสะอาดบ้านแหน่ อยู่กับครอบครัวแหน่ ว้าย หน้าที่อยากเป็นทศกัณฐ์ 10 มือ 10 มือ เฮ็ดหยังทีเดียวได้หลายๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ วุ่นวาย ถามว่าอยากวุ่นวายบ่ ก็บ่อยากวุ่นวายเด้อค่ะ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้มันวุ่นวายเอง <laughs> งึดยังว่า แม่เพิ่นก็มักว่า เฮ้ย คันอยากเป็นชาวไร่ชาวสวน เป็นหยังคือไปเอาผัวฝรั่ง ผัวฝรั่ง ข้อยก็อยากบอกไปว่า ข้อยว่างจัดแม่เอ้ย ข้อยก็เลยอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซั้นตั่ว อยู่เมืองนอกเมืองนา คันสิอยู่ซื่อๆ ว้าย เกิดหยังขึ้นล่ะคะ ประสาทมันสิกินตั่ว ดังนั้น หาเวียกหางานให้เจ้าของเฮ็ดค่ะ กะซั้นคลิปนี้เพชรก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด วิวทิวทัศน์งามบ่คะ งามบ่คะ เอาวิวข้างบ้าน ข้างสวน และกะสมัยปัจจุบันหน้าหนาวนอร์เวย์มาฝากค่ะ ขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณในการรับชม ให้กำลังใจเพชรเสมอมาจนเพชรผ่าน 4,000 ชั่วโมงของกฎ YouTube ได้ เย้ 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 สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนค่ะ ป๊าด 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 ลืมคาว ลืมคาวค่ะ มื้อนี้วันพ่อ วันที่เพชรอัดคลิปนั่นก็คือวันที่ 5 ธันวาเด้อค่ะเด้อ เพชรก็ขออวยพรให้คุณพ่อทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลายๆ และก็เพชรก็จะบอกพ่อว่า ข้อยคิดฮอดเจ้าเด้อพ่อ ข้อยคิดฮอดเจ้าหลายหลายหลาย ถึงลูกบ่มีเวลาไปกราบ แต่ลูกก็คิดฮอดพ่อและฮักพ่อเสมอเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว ขอฝากความกรุณาไปเปิดให้พ่อข้อยฟัง ไปเปิดให้พ่อข้อยเบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่าข้อยฮักพ่อขนาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ รักพ่อที่สุดในโลก ป้อกา ป้อกา